น้ำยาจากคอยล์ร้อนที่คอมมันอัดไปเนี่ย มันไม่สามารถที่จะกลั่นตัวกลายเป็นของเหลวได้ นะครับ เราเรียกว่าการควบแน่นไม่เต็มประสิทธิภาพ หรือการควบแน่นไม่เพียงพอ หรือง่ายๆภาษาช่างก็เรียกว่าคอยล์ร้อนตันสกปรก ระบายไม่ออกอย่างนี้นะครับ
ขายที่ไหน
จากการที่มันตันสกปรกหรือระบายความร้อนไม่ออกเนี่ย ปริมาณการ
มันลง
แลกเปลี่ยนความร้อนหรือความสามารถในการแลกเปลี่ยนความร้อนของแผงคอยล์ร้อนมันเลยลดลง นะครับ ซึ่งเป็นผลทำให้แรงดันเป็นไง แรงดันที่อยู่ฝั่งคอยล์ร้อน
สูง
พอมันระบายไม่ออกแรงดันจะ
สูง
สูงกว่าปกตินะครับ เพราะมันระบายไม่ออกไง อุณหภูมิมันเลยสูงนะครับ
มันเลยอั้นอั้น
อั้นไว้ใช่ พอแรงดันด้าน high สูงเป็นไงคอมต้องส่งน้ำยาไปฝั่งด้าน high ยังไงซะมันต้องส่งไปให้ได้ คอมต้องออกแรงมากขึ้นไหม
<laughs> ใช่กำลังเพิ่มขึ้น
พอคอมต้องออกแรงมากขึ้นปุ๊บ
กินกระแสเพิ่มขึ้น
นะครับ ก็เลยมันต้องกินกระแสเพิ่ม
พอกินมากๆเขาก็ตัด
นี่เป็นเหตุว่าทำไมเวลาคอยล์ร้อนตันสกปรกทำไมต้องกินไฟเพิ่มขึ้น หรือไม่ก็เวลาที่เราเติมน้ำยาเกิน pressure ด้าน high ก็สูงใช่ไหม มันก็เลยทำให้น้ำยา มันก็เลยทำให้คอมต้องออกแรงมากขึ้นเหมือนกัน มีอยู่2อย่างเนาะ คอยล์ร้อนสกปรก หรือไม่ก็เติมน้ำยาเกินทำให้กระแสสูงได้ หรือไม่ก็คอมลงกาวอันนั้นไม่ว่ากัน อันนี้คือหลักๆแล้วถ้าเกี่ยวกับระบบน้ำยาก็ประมาณนี้ ต่อมา จากการเพิ่มขึ้นของแรงดันสูงนะครับ เป็นผลทำให้แรงดันด้านต่ำ มันจะกระทบมาที่ตัวในด้วย ถ้าคอยล์ร้อนระบายไม่ออก แรงดันด้านต่ำเป็นไงครับ
เออ
ตัวนี้จะเพิ่มกว่าปกติ
เพิ่มขึ้น
เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าด้าน high หรือคอมมันอัดไปเนี่ยที่แผงคอนเดนเซอร์เนี่ย ถ้า pressure มันสูงมากๆ ระบบมันจะป้องกัน
อ๋อ
โดยยอมให้ expansion valve เนี่ย
กำลัง ทดสอบอยู่ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมแจ้ง
เปิดอัตโนมัติเลย
ยังครับ
เปิดเพื่อระบาย
อ๋อทดสอบอยู่ทดสอบ
pressure ด้าน high
ครับครับ
ถ้ามันไม่เปิด เดี๋ยวท่อแตก
ครับ
คอมอัดอยู่ expand ไม่เปิดช่วยเนี่ยท่อแตกแน่ๆนะครับ ระบบมันก็เลยสั่งเปิด expand พอเปิด expand เสร็จปุ๊บน้ำยาร้อนไหลมาหาน้ำยาเย็น
อืม
low pressure ขยับขึ้นไหมคะเนี่ย
ขยับ
low pressure มันก็เลยขยับสูงขึ้น
เริ่มร้อนขึ้น
พอเป็นแบบนี้นะครับ แน่นอนว่าคอมมันอัดฝั่งหนึ่งมันอั้นอยู่เนี่ย หัวคอมจะร้อนกว่าปกติแน่ๆ หัวคอมร้อนมากๆนะครับ พอหัวคอมร้อน expand มันก็เลยสั่งเปิดเนี่ยทำนองเดียวกันล้อกันเลยนะครับ เมื่อแรงดันด้านสูงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ระบบป้องกันไม่ให้ อุณหภูมิหัวคอมสูงเกินก็คือ alarm เป็น F3 ไดกินจะใช้ alarm เป็น F3 นะครับ ตัวนี้เนาะก็คือภาษาอังกฤษเรียกว่า Discharge Pipe Temp Protective ก็คือระบบป้องกันอุณหภูมิท่อส่ง นะครับเขียนไว้สักนิดหนึ่งก็ได้อุณหภูมิประมาณ 104 องศา ประมาณ 100 องศาขึ้นไปนี่คือผิดปกติละ ระบบจะตัด alarm เป็น
อุณหภูมิ
F3
อุณหภูมิ100
ประมาณ 100 ขึ้นไปนะครับ 104 105 ประมาณนี้แหละ จะมีเฉพาะรุ่นอินเวอร์เตอร์รุ่นธรรมดาไม่มีเซ็นเซอร์ที่นี่นะครับ รุ่นธรรมดาก็จะไปตัดกระแสเลย
อุณหภูมิอะไร104ขึ้นไป
ประมาณ 104 105
140 150
ไม่ใช่100 104 105
อ๋อ104 เลย
104 105ขึ้นไป
ขึ้นไป
104 105 องศาขึ้นไป
อุณหภูมิประมาณ
อุณหภูมิไง
นะครับ
100 องศาขึ้นไป
ร้อยร้อย
104
104กับ105
101
เพื่อป้องกันไม่ให้มันเป็นแบบนี้นะครับคอมเพรสเซอร์จึงลดความถี่หรือลดรอบลง
อ๋อ
คอมก็จะลดการทำงานลง ทั้งที่ห้องยังไม่เย็นนะ ห้องยังไม่เย็นเลย
อุณหภูมิ
แต่คอมไม่เร่งรอบให้
อุณหภูมิ
อืม
คอมจะไม่เร่งการทำงานให้ เพราะว่าหัวคอมมันร้อนเกินนะครับ
แรงดันนะ
คอมจะลด
อ๋อแรงดันด้านสูงเพิ่มขึ้น
เสียงคอมก็จะไม่เร่งให้
อุณหภูมิหัวคอมต้องได้104 105ขึ้นไป
ไม่ถ้าไม่เกินนี้
ไม่เกิน
ถ้าเกินเมื่อไหร่
ถ้าเกิน 104 105
คอมจะไม่ยอมเร่งให้
จะขึ้น F3 คอมจะหยุด
แล้วตัดการทำงานเลย
อ๋อต้องหัวคอมห้ามเกิน104 105
ใช่ เราบอกอยู่ประมาณทำงานอยู่ประมาณ
ถ้าเกินแสดงว่าตัด
60-70 แต่เนี่ยมัน100กว่าขึ้นไปแล้วเนี่ยผิดปกติแน่
มันขึ้นเกิน อ๋อปกติมันอยู่60 70เอง
ๆ ใช่
ตัวอะไร
ต่อนะหน้า 79 โอเค อันนี้เป็นหน้าสรุป เวลาที่คอยล์ร้อนมันระบายไม่ออกเนี่ย น้ำยา หรือ pressure ด้านนี้มันจะสูงมากๆ สูงมากๆปุ๊บเนี่ยคอมมันเลยต้องออกแรงมากขึ้น เพื่อจะผลักน้ำยามาส่งที่นี่ให้ได้ มันก็เลยกินกระแสสูงนะครับ หัวคอมมันก็เลยร้อนเพราะมันอั้นอยู่
อืม
นะครับ ระบบจะช่วยโดยการสั่งให้แฟนเนี่ยเปิด
แล้วก็ เปิดอีก
ทั้งที่ฝั่งนี้ทำความเย็นไม่ได้เลยต้องยอมปล่อยน้ำยาร้อนมาผสมกับน้ำยาเย็น
แต่ทำให้อุณหภูมิด้านนี้สูงขึ้น
นะครับเพื่อลด pressure ด้านนี้ให้มันลง นะครับ มันจะช่วยแบบนี้เนาะ สาเหตุที่ทำให้เกิดแบบนี้เขาบอกว่าคอยล์ร้อนสกปรกบ้าง แผงอุดตันบ้างนะครับ หรือพัดลมหมุนเอื่อยหมุนช้า พัดลมคอยล์ร้อนหมุนช้า ก็ทำให้มันระบายไม่ออกถูกไหมครับอันเวลาเราไปวิเคราะห์งานซ่อมต้องวิเคราะห์ให้ดีเนาะ
มันก็ไม่เย็นแอร์ไม่เย็น
บางที pressure มันสูงแล้วไปเปลี่ยนเซ็นเซอร์หรือไปเปลี่ยนน้ำยาอย่างเดียวก็ไม่ใช่เนาะ
ล้างก่อนครับทีแรก
ล้างก่อน เช็คดูก่อนมอเตอร์มันหมุนได้ดีไหมนะครับ โอเค ก็ขีด high low ไว้ในหนังสือไว้เป็นไกด์ให้เรานะครับ อุณหภูมิหัวคอม ถ้าคอยล์ร้อนสกปรกหัวคอมจะร้อนกว่าปกติ แรงดันด้านสูงก็จะสูง แรงดันด้านต่ำก็สูงด้วยนะครับ กินกระแสสูงเวลาที่มันร้อนนะครับ แล้วก็ expansion valve เปิดสุดนะ อันนี้เราดูไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็คอมเพรสเซอร์เนี่ยไม่ยอมเร่งรอบให้ นะครับ คอมเพรสเซอร์เนี่ยห้องยังไม่เย็นเลยทำไมไม่ยอมเร่งให้สักทีประมาณนี้นะครับ อาจจะติด protection ตัวนี้ก็ได้ โอเค หน้า 80 ผ่านนะ
งาน
ต่อไป 81 สารทำความเย็นไม่เพียงพอ สารทำความเย็นไม่เพียงพอ น้ำยาน้อย เราไปเช็คน้ำยาน้อยเนี่ยมีหลายปัจจัยเนาะน้ำยาน้อยจากการติดตั้งครั้งแรกแล้วเดินท่อไกล ไกลเกินกว่าที่โรงงานชาร์จมาให้
อืม
แล้วไม่เติมเพิ่ม อันนี้คือน้ำยาน้อย นะครับ กับอีกเคสหนึ่งก็คือช่างติดตั้งแล้วรั่ว
<laughs>
หรือไม่ก็แอร์ใช้งานมาระยะหนึ่งแล้วมันถึงอายุมันแล้ว มันเป็นสนิมมันอะไรมันรั่วตามมดอย่างเงี้ยก็มีนะครับ เราก็ใช้การตรวจเช็คนี่แหละเทียบเหมือน balance pressure เมื่อครู่นี้นะครับ แล้วเราไปหาว่าเอ้ยที่มันน้อยเนี่ยมันน้อยจากมันรั่วไหมหรือมันน้อยจากคนติดตั้งแล้วไม่เติมน้ำยาเพิ่ม นะครับ คราวนี้มาดูอาการว่าเวลาที่น้ำยาน้อยเนี่ยมันส่งผลยังไงเวลาเราวัดมา จากปริมาณของน้ำยานะครับ ที่มันไม่เพียงพอน้ำยามันน้อยทำให้อุณหภูมิที่คอยเย็น
ต่ำ
ต่ำกว่าปกติ ลดลงกว่าปกติ ถ้าดูในเกจ low pressure อุณหภูมิระเหยก็ต่ำกว่าปกติเนาะน้ำยาน้อยสัก90
ต่ำลง
ปอนด์อย่างเงี้ยอุณหภูมิแทบจะติดลบเลยเนาะ ความดันระเหยเวลาที่น้ำยาน้อยแน่นอนความดันมันน้อยด้วยใช่ไหมครับ
ก็ลดลง ลดลง
มันลดลงนะครับ เป็นผลทำให้ อุณหภูมิควบแน่นที่คอยร้อนเป็นไง ถ้าน้ำยาน้อย
ก็ต่ำลงเหมือนกัน
ต่ำลงเหมือนกันนะครับ เวลาที่น้ำยาในระบบทั้งคอยร้อนและคอยเย็นเนี่ยน้ำยาน้อย pressure ทั้งสองฝั่งก็ต่ำกว่าปกติ นะครับ ความดันที่คอยร้อนก็
ต่ำลง
ต่ำกว่าปกติ นะครับ จากนั้นพอ pressure ฝั่งคอยร้อนต่ำกว่าปกติเนี่ยคอม ทำงานต้องออกแรงมากขึ้นหรือลดการออกแรง
ลด
เพื่อ ทำงานง่ายขึ้นเลยเพราะว่า
ลดครับ
pressure ด้านต้านมันไม่เยอะใช่ไหม
มันไม่ต้องใช้แรงเยอะ
คอมมันก็เลยลดการทำงานออกแรงน้อย
<laughs> ออกแรงน้อยกระแสกินน้อย
ใครออกแรงน้อยก็กินกระแสน้อยตามนั่นเอง
กระแสต่ำลง
มันเลยทำให้กระแสต่ำลงเวลาที่น้ำยาน้อย นะครับ เพราะคอมมันอัดไปได้ง่าย ๆเลย นะครับ จากนั้นอุณหภูมิท่อดูด ท่อ suction ท่อแก๊สเนี่ยก่อนเข้าคอมเนี่ยถ้าน้ำยาน้อย ฉีดเข้ามายังไม่ถึงกลางคอยเลย
เออก็ต่ำลง
ระเหยกลายเป็นแก๊สตั้งแต่ต้นทาง
ใช่
ท่อแก๊สเป็นไง
เพราะแก๊สสูงขึ้น
ท่อแก๊สจะร้อนขึ้นหรือเย็นกว่าปกติ
ร้อน ร้อนร้อนขึ้น
ร้อนขึ้นกว่าปกตินะครับ
ครับ
จากเดิมทีเราเคยวัดได้ 12 13 คราวนี้วัดได้ 20 กว่าเลย เพราะมันระเหยตั้งแต่ต้นทางเลย มันยังไม่ถึงกลางคอยเลยมันกลายเป็นแก๊สแล้ว
อุณหภูมิ เข้า
นะครับ มันก็เลยทำให้ท่อดูดเนี่ยร้อนนะครับ เคยวัดได้ 13 ก็จะวัดได้ 20 อย่างนี้นะครับ
อุณหภูมิท่อดูดนี่ก็สูงขึ้น
อุณหภูมิท่อดูด suction ท่อแก๊สเนี่ยจะสูงขึ้น
ใช่
สูงขึ้น พอท่อ suction สูงขึ้น หัวคอมเป็นไง
ก็สูงขึ้น
สูงขึ้นตามนั่นเองนะครับ
ตัว
เนี่ยน้ำยาน้อยจะทำให้หัวคอมร้อน
อืม
นี่ อุณหภูมิท่อดูด สูงขึ้น ท่อ discharge หรือว่าหัวคอมก็จะสูงขึ้นตาม นะครับ การทำงานในลักษณะนี้นะครับ เราเรียกมันว่าการอัดแห้งหรือการทำงานแบบ superheat นะครับอัดแก๊สร้อน
สูงขึ้นแต่กระแสต่ำ
หัวคอมร้อน หัวคอมสูงแต่กระแสน้อย
กระแสน้อย
จะต่างกับเมื่อกี้นี้นะ
อุณหภูมิสูงกระแสต่ำมัน ต่างกัน
แนวโน้มนะครับ อุณหภูมิหัวคอมมันร้อนกว่าปกติ มันสูงกว่าปกตินะ จะส่งผลทำให้ expand ช่วยนะครับ ถ้าหัวคอมมันร้อน expand ก็จะช่วยเรียกน้ำยาเข้ามาช่วย เพื่อลดอุณหภูมิท่อแก๊สให้มันลดลงอะเนาะมันก็เลยต้องฉีดน้ำยาเข้ามาช่วย นะครับ ถ้าหัวคอมมันร้อนมันจะไปสั่งให้ expand ฉีดเพิ่ม
ตัวที่มัน
นะครับ แต่ถ้าน้ำยาน้อยเนี่ย
อ๋อ
expand เปิดยังไงมันก็
ที่มัน
ไม่ทำให้มันลดลงได้ใช่ไหมเพราะน้ำยามันน้อย
มีตัว คอยล์ร้อนตัวเดียว
นะครับ ก็เลยสั่งเปิด expand นะครับ ตัวนี้ระบบป้องกันตัวเดิมเลยก็คือป้องกันหัวคอม
ก็แยกกัน
ไม่ให้หัวคอมมันร้อน ถ้าน้ำยาน้อยหัวคอมเข้าไปแตะ100เมื่อไหร่เนี่ย
หลังๆมาแยกแล้วแต่ว่า
สั่งลดรอบก่อน
มันไม่มีคอยล์ร้อนให้
นะครับลดรอบคอมนั่นเองนะครับ หรือท้ายที่สุดแล้วลดรอบแล้วยังช่วยไม่ได้ ตัดหยุดการทำงานหา error code ขึ้น F3 หมายความว่าหัวคอมร้อน เวลาเราไปเช็คหน้างาน ถ้ามันไม่ร้อนแล้วขึ้น F3 เนี่ย ไม่เซ็นเซอร์ก็แผง PCB เนาะ แต่ถ้ามันไปเจอว่าร้อนจริง ไม่ต้องไปเปลี่ยนเซ็นเซอร์นะ ถ้าหัวคอมร้อนจริงแล้วขึ้น F3 เปลี่ยนเซ็นเซอร์ยังไงมันก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ ต้องเปลี่ยนอะไรครับ ถ้าเราไปเจอว่าหัวคอมมันร้อนจริง ขึ้น alarm F3
คือคอยล์ร้อนตัวเดิม
อืม
แก้อะไร หัวคอมมันร้อนจริง
ก็มาร้อนจริง
ใช่ใช่ใช่
น้ำยา
แก้ระบบน้ำยา
น้ำยา
นะครับ แก้ระบบน้ำยาหรือแก้การระบายความร้อน
คอยล์ร้อนต่างหาก
ใช่
นะครับ
อ๋อ
แสดงว่าแนวโน้มของอุณหภูมิท่อส่งไม่ใช่การทำงานระบบจึงเป็นแบบอัดแห้งใช่ไหมมันไม่ใช่เปียกเพราะน้ำยามันน้อยมันเป็นอัดแห้ง
อัดแห้ง ถูกต้องนะครับ โอเคนะงั้นซ่อมให้ถูกจุดนะ
ครับ
หัวคอมร้อนอย่าไปเปลี่ยนเซ็นเซอร์นะครับ
อุณหภูมิท่อส่งที่ต่ำ
alarm F3 ถ้าเราไปเจอว่า
กว่า
alarm F3 และหัวคอมมันเพิ่งสตาร์ทแล้วยังไม่ร้อนเลย อันนี้ค่อยว่าเซ็นเซอร์มันยืดหรือเพี้ยน หรือแผง PCB มันเสีย แต่ถ้าเราไปเจอว่ามันร้อนจริง ไปหาสาเหตุอย่างอื่นที่ทำให้หัวคอมร้อน นะครับ อันนี้ก็เป็นกราฟิก นี่น้ำยาน้อย ฝั่งนี้ก็น้อย เห็นไหมฝั่งเหลวน้อย งั้นฝั่งนี้เนี่ยมันไม่มีแรงต้านเยอะเลย คอมมันก็เลยออกแรงนิดเดียว ส่งน้ำยามาได้แล้ว กระแสมันก็เลยลด นะครับ ตัวนี้หัวคอมเนี่ยจะร้อนมากๆ เพราะว่าด้านดูดเนี่ยมันร้อน นะครับ ก็เป็นตัวนี้ นะครับ เป็นไกด์ให้เรา
แล้วก็ความถี่คอมมันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงความถี่ตัวนี้
ความถี่คอมทุก protection จะสั่งให้ความถี่คอมลดลงหมดเลย ถ้าเราไปเช็คหน้างานแล้วเนี่ย
อ๋อ
ปรากฏว่าห้องยังไม่เย็น แต่คอมไม่ยอมเร่งรอบให้ ลองดูหน่อยมันเข้าเงื่อนไขไหน นะครับ งั้นเราไปกดอุณหภูมิต่ำสุด speed พัดลมสูงสุดเนี่ย มันมีโอกาสที่จะไม่วิ่ง maximum ให้ ถ้ามันติด protection เหล่านี้
อย่างไหนมันเป็นท่ออย่างนี้มัน
นะครับ ถ้าเลย 15 นาทีไปไม่เร่งให้แล้วเนี่ย ก็วัดได้เลย มันจะไม่เร่งให้ไปกว่านั้นแล้ว
อืม
โอเค หน้านี้ทันไหมครับ ทันนะ ไปต่อนะครับ
เปิด ลูกศรลง